ไป๋จูเหวินตอนที่245ส่งคืน อยากจะไปที่สำนักหรือเจ้าคะ หญิงสาวที่โจมตีต้าชิงถามด้วยสีหน้าประหลาดใจไม่นึกว่าค่าตอบแทนขอองค์การช่วยเหลือจะเป็นการให้พาพวกมันไปเยี่ยมชมสำนักเสียได้ ใช่ข้ามีความสนใจสำนักต่างๆมาตลอด ก็เลยอยากจะให้เจ้าช่วยพาข้าชมสำนักของเจ้าหน่อย ต้าชิงโกหกด้วยท่าที่ไม่ค่อยแนบเนียนนัก อาจจะเพราะปกติแล้วมันไม่ค่อยได้โกหกเสียเท่าไหร่ก็ได้ คุณชายอยากจะไปเยี่ยมชมสำนักของเราก็พาท่านไปเถอะท่านพี่ น้องสาวที่เพิ่งโดนพวกนักเลงล้อมก่อนหน้านี้หัวเราะเล็กน้อยพลางมองท่าทีของต้าชิงอย่างมีเลศในท่าทางของมันเหมือนกำลังพยายามจีบพี่สาวของนางไม่มีผิด ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางด้วยกันดีหรือไม่เจ้าคะ สำนักของเราอยู่นอกเมืองไปไกลพอสมควรเลย หญิงสาวว่าพลางยิ้มบางๆในเมื่ออีกฝ่ายขอแค่พาชมสำนักก็ไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงอะไร ได้ดี ต้าชิงว่าพลางยิ้มเจื่อนๆไม่ว่าอย่างไรชื่อสำนักเทพจุติก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้าชิงจะปล่อยทิ้งเอาไว้ได้ เพราะมันกับน้องชายสามารถเลื่อนระดับขึ้นมาอย่างน่าใจหายได้ด้วยวิชาเทพประสานแท้ๆถ้าเช่นนั้นเจอกันพรุ่งนี้เจ้าค่ะ หญิงสาวที่เข้ามาโจมตีต้าชิงยิ้มหวานพลางหันไปมองน้องสาวที่กำลังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรก็ไม่ทราบ ตกลงตามนี้ ต้าชิงว่าพลางหันหลังเดินจากไป แต่ก่อนที่มันจะได้ก้าวไปไหนหญิงสาวคนเมื่อครู่ก็ดึงร่างของต้าชิงเอาไว้ก่อน ท่านไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไร หญิงสาวถามพลางมองดวงตาของต้าชิงนิ่ง พูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นกลับลืมถามชื่อไปเสียได้ขออภัยข้าเสียมารยาทจริงๆ ต้าชิงว่าพลางยิ้มกลบเกลื่อนจะบอกได้อย่างไรว่ามันมัวแต่สนใจชื่อสำนักจนลืมแนะนำตัวเองไปเลย ข้ามีนามว่าต้าชิง ต้าชิงแนะนำตัวพลางประสานมืออย่างนอบน้อม ทำเอาหญิงสาวตรงหน้ารีบประสานมือตอบอย่างเก้เก้กังกัง ข้ามีนามว่าหวังจิ้งส่วนทางนี้เป็นน้องสาวของข้าชื่อ หวังลี่อย่างที่ท่านเห็นพวกเราเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน หวังจิ้งตอบพลางก้มหัวอย่างอ่อนน้อม ทำให้การสนทนาของต้าชิงกับนางมีต่ออีกครู่หนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไป พี่ชายท่านคุยอะไรกับพวกนางตั้งนานสองนาน ต้าเฉินยิ้มกอเรมอพลางมองต้าชิงที่เพิ่งเดินกลับมาด้วยท่าทางทะเลนระยะขนาดนี้เจ้าน่าจะได้ยินไม่ใช่หรือ ต้าชิงขี้เกียจเล่นด้วยมันพูดจบก็เดินนำพวกมันขึ้นไปที่ห้องพักทัน แต่ข้าว่านางน่ารักดีนะ ต้าเฉินปัดเรื่องที่คุยกันเมื่อครู่ ทิ้งไปเพราะมันเองก็ได้ยินแล้วว่าพวกนางมาจากสำนักเทพจุติ แต่มันสนใจท่าที่งุ่มง่ามของพี่ชายมันมากกว่า เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่ข้าสนใจ ต้าชิงตอบเสียงเรียบขณะเข้าไปในห้องพัก แต่นางเหมือนคนที่ท่านเคยแอบชอบไม่ใช่หรือ ต้าเฉินยิ้มพลางมองพี่ชายนิ่ง นั่นมันเรื่องสมัยไหนกัน ต้าชิงส่ายหัวกับความพยายามยุแยงของน้องชายสมัยหนุ่มๆที่พวกมันกำลังตามหาสำนักเพื่อเข้าฝึกฝน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ต้าชิงไปตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งเข้า แต่สุดท้ายนางก็ไม่ได้สนใจอะไรคนระดับต้าชิง และเลือกที่จะคบคนที่มีฝีมือสูงกว่าแทน แน่นอนว่านางเป็นสาวงามและมีอะไรคล้ายๆหวังจิ้งและหวังลี่อยู่บ้าง แต่บอกตามตรงพวกนางงดงามกว่าหญิงสาวที่เคยหักอกต้าชิงหลายเท่าเลยทีเดียว ช่วยไม่ได้นี่นาในสายตาคนนอกมันเหมือนท่านพยายามจะหาข้ออ้างอยู่กับนางนี่นะ ต้าเฉินหัวเราะพลางยิ้มกว้าง เพราะคนอื่นไม่ทราบเรื่องที่ต้าชิงและต้าเฉินเรียนวิชาเทพจุติและเทพประสานทำให้สนใจสำนักเทพจุติมาก ทำให้ลูกน้องของต้าชิงต้าเฉินแต่ละคนต่างพากันพูดเรื่องการจีบสาวของต้าชิงกันอย่างออกรส ท่านรองพวกเราอยากจะไปสำรวจรอบนี้สักหน่อย พวกท่านไปกันเองก็แล้วกัน รุ่งเช้าลูกน้องของต้าชิงก็ราวกับจะทำตัวรู้งานพวกมันรีบหาข้ออ้างหลีกทางทันทีเพราะอยากให้ต้าชิงได้ไปกับสาวเจ้าคนเดียว ข้าคงต้องไปช่วยดูแลพวกมัน ต้าเฉินเองก็มีแผนการไม่ต่างกัน มันกำลังจะหาข้ออ้างตามพวกลูกน้องไป เพียงแต่ พวกมันทำกันเองได้เจ้าต้องไปกับข้า ต้าชิงพูดเสียงเข้มเพราะมันกับต้าเฉินเรียนวิชาเทพประสานด้วยกัน ทำให้มันไม่ยอมให้ต้าเฉินตีตัวออกห่างไปได้แน่ๆ ทางนี้เจ้าค่ะ หวังจิ้งยิ้มพลางพาต้าชิงเดินทางไปพร้อมกับตนเอง น่าแปลกพวกสาวใช้ของนางไม่ได้เดินทางมาด้วย ราวกับนัดแนะกับลูกน้องของมันก็ไม่ผิด นี้น้องชายของข้าต้าเฉินมันจะไปกับพวกเราด้วย ต้าชิงพูดพลางเน้นย้ำคำว่า จะไปกับพวกเราด้วยอย่างชัดเจนทำเอาต้าเฉินได้แต่หัวเราะเงื่อนๆอย่างช่วยไม่ได้ กลายเป็นว่าการเดินทางครั้งนี้เหลือเพียงต้าชิง ต้าเฉินหวังจิ้งและหวังลี่เพียง4คนเท่านั้นทั้งที่ก่อนหน้านี้คนสองกลุ่มรวมกันได้เกิน10คนเสียด้วยซ้ำคุณชายชิงท่านสนใจอะไรสำนักของเรางั้นหรือ หวังลี่น้องสาวของหวังจิ้งถามพลางโผล่หน้าออกมาจากกร่างของพี่สาวนางด้วยท่าที่ซุกซน เรื่องนั้น ต้าชิงไม่ทราบจะตอบอะไร จะบอกว่ามันเอาวิชาของสำนักคนอื่นมาฝึกเลยสนใจงั้นหรือ บางที่ท่านอาจจะไม่ได้สนใจสำนักก็ได้นะ ต้าเฉินหัวเราะพลางหลบสายตาค้อนของพี่ชายมันอย่างร่าเริง บางที่ท่านอาจจะผิดหวังก็ได้สำนักของเราแม้อยู่บนยอดเขาแต่ก็มีศิษย์ไม่กี่คนแถมวิชาของเรายัง หวังจิ้งถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้สำนักของนางนั้นเคยยิ่งใหญ่แต่มันก็เป็นเรื่องก่อนที่นางจะเกิดเสียอีก ทำให้พื้นที่สำนักนั้นกว้างไกลมาก แต่ศิษย์ที่ยังอยู่ในสำนักกลับแทบไม่มีกำลังปกป้องคนเองเสียด้วยซ้ำพอหรือบอร่างของต้าชิงและหวังจิ้งทะยานข้ามทางไปอย่างราบเรียบ แม้พลังของหวังจิ้งและหวังลี่จะไม่สูงนัก แต่ก็มีมากพอที่จะใช้เดินทางได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แม้จะไม่ทราบทำไมระหว่างทางต้าเฉินกลัวหวังลี่จะทิ้งระยะห่างให้ต้าชิงกับหวังจิ้งมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เพราะทั้งสองก็คุยกันถูกคออดีพวกมันเลยไม่ได้สนใจกับท่าที่ประหลาดของน้องๆพวกมันเลย ถึงแล้วเจ้าค่ะ หวังจิ้งว่าพลางพาต้าชิงมายืนอยู่หน้าประตูหินขนาดใหญ่ที่สลักคำว่าเทพจุติเอาไว้ด้านบน อลังการอย่างที่เจ้าว่าจริงๆ ต้าชิงว่าพลางมองป้ายสำนักด้วยท่าที่ชื่นชม แค่เพียงป้ายสำนักและขั้นบันไดที่พาขึ้นไปยังสำนักก็อลังการอย่างมากแล้ว นอกจากขั้นบันไดนับร้อยนับพันขันแล้ว ตลอดทางยังมีรูปแกะสลักประดับเอาไว้ตลอดทาง สร้างความเพลิดเพลินให้แก่ผู้เดินทางอย่างมาก แต่ด้วยความเร็วของผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณ ทางเข้าสำนักเทพจุติก็ปรากฏให้เห็นตรงหน้าในเวลาไม่นาน ปัง ประตูไม้บ้านใหญ่เปิดออกช้าๆเผยให้เห็นลานกว้างหน้าสำนักและตัวอาคารที่เก่าแก่และงดงามอย่างมาก เพียงแต่สนามหญ้าแอละลานฝึกอาจจะดูรกไปบ้างเพราะขาดการดูแลรักษา สมแล้วที่เป็นสำนักใหญ่มาก่อน ต้าชิงพูดด้วยความตกตะลึง หากไม่นับเรื่องที่มันสัมผัสพลังวิญญาณได้ไม่ถึง30จุดนั้นสำนักแห่งนี้ก็ช่างยิ่งใหญ่จริงๆ โถข้าก็บอกท่านแล้วว่ามันเป็นแค่อดีตเท่านั้น หวังจิ้งถอนหายใจด้วยท่าที่อับอายเล็กน้อย นางรู้สึกเหมือนคอนมีบ้านหลังใหญ่แต่กลับมีหนี้สินท่วมตัวเสียมากกว่า แล้วทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้งั้นเหรอ ต้าชิงถามพลางเดินเข้าไปในสำนักช้าๆแม้จะมีพื้นที่กว้างใหญ่แต่กลับมีคนน้อยมากแถมแต่ละคนยังมีพลังไม่ถึงขั้นเทียนเซียนสักคน ทำเอารู้สึกขัดแย้งกันอย่างบอกไม่ถูก นั่นเพราะตำราจองสำนักเราหายสับสูญไปเจ้าค่ะ หวังจิ้งว่าพลางถอนหายใจออกมาแต่ก่อนด้วยวิชาฝึกลึกลับอย่างวิชาเทพประสาน สำนักเทพจุติมียอดฝีมือระดับเทียนเซียนมากมาย เรียกได้ว่าเป็นกำลังหลักของอาณาจักรซุยก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้ แต่หลังจากเจ้าสำนักหกรุ่นก่อนพยายามจะบุกเขตอสูรผาไร้กันเพื่อตามหาแร่มีค่ากลับมาทำอาวุธประจำสำนักแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลยทำให้ตำราเทพประสานที่ถูกห้ามคัดลอกหายไปด้วย และก็เป็นเช่นเดียวกับกลุ่มนักล่าอสูรยอดฝีมือที่ตามเจ้าสำนักไปต่างโดนจัดการจนหมด เหลือเอาไว้เพียงผู้มีฝีมือไม่กี่คนเท่านั้น แต่ตอนนั้นยังมีคนจำวิชาเทพประสานได้ แต่ยังไม่ทันได้คัดลองออกมาเป็นรูปเล่มการบุกของอาณาจักรจงก็โถมเข้ามาท่ามกลางสงคราม ยอดฝีมือที่เหลืออยู่ของสำนักเทพจุติต้องออกรบอย่างเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายผู้จดจำวิชาเทพประสานได้ก็หายไปจนหมด ทำให้เหลือเพียงชื่อสำนักเท่านั้นที่ยังน่าเกรงขามอยู่ เป็นเช่นนี้นี่เอง ต้าชิงกลืนน้ำลายลงคออย่างช่วยไม่ได้ เพราะตำราของพวกมันก็ได้มาจากแหวนมิติของนางน้อย ซึ่งนายน้อยก็ได้มาจากพวกท่านน้าอีกที นั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ตำราที่พวกมันใช้ฝึกฝนกัน จะเป็นของสำนักเทพจุติ หวังจิ้ง ต้าชิงพูดพลางสูดหายใจเข้าลึกๆ เจ้าคะ หวังจิ้งถามพลางหันมามองต้าชิงอย่างประหลาดใจ อยู่ๆมันก็ทำท่าเหมือนจะพูดเรื่องสำคัญบางอย่างออกมา ทำเอาน้องสาวของนางลุ้นตาเป็นประกายทันที ข้าอยากจะมอบสิ่งนี้คืนให้แก่พวกเจ้า ต้าชิงว่าพลางนำตำราเทพจุติและตำราเทพประสานออกมาแม้พวกมันจะฝึกวิชาของสำนักเทพจุติไปแล้วด้วยความไม่รู้ แต่มันก็เหมือนขโมยวิชาของสำนักอื่นมาฝึกอยู่ดี มาถึงตรงนี้หากต้องโดนทำลายวิชาต้าชิงก็จะไม่บ่นเลย นี่มัน หวังจิ้งเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ที่หน้าปกของตำราทั้งสองเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า วิชาเทพจุติและวิชาเทพประสานอย่างแรกที่หวังจิ้งทำคือการนำตำราเทพจุติออกมาอ่าน วิชาเทพจุตินั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในสำนัก เพราะเป็นวิชาพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ ทำให้พวกนางเองก็เรียนวิชาเทพจุติเอาไว้เช่นกัน เมื่อเห็นว่าเนื้อความในตำราเขียนเอาไว้อย่างถูกต้องก็ทำเอานางตกตะลึงเป็นอย่างมาก คุณชาย ข้าขอนำมันไปให้ท่านพ่อได้ดูได้หรือไม่ หวังจิ้งถามพลางส่งสายตาขอร้องมาทางต้าชิง แต่เดิมพวกมันก็เป็นของสำนักเจ้าอยู่แล้ว เอาไปเถอะ ต้าชิงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะบอกให้หวังลี่งอทำตามใจชอบ ไม่นานนางก็วิ่งหายเข้าไปในสำนักพร้อมกับน้องสาวของนางที่มีท่าทีตกใจไม่แพ้กัน แล้วทำไงต่อละทีนี้ ต้าเฉินถามพลางมองท่าทีร้อนรนของหญิงสาวทั้งสอง ก็ได้แต่รอว่าพวกเขานั้นจะทำยังไงต่อต้าชิงพูดพลางสัมผัสพลังในร่างกายของตนเอง แล้วเรื่องที่นายน้อยก็รู้วิชานี้ละ ต้าเฉินถามออกมาเพราะนอกจากพวกมันแล้วยังมีไป๋จูเหวินและเมยอหลินอีกที่รู้วิชาเทพประสาน ห้ามพูดเรื่องนี้ออกไปเด็ดขาด ต้าชิงตอบเสียงเรียบ แม้พวกมันจะไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะใจร้ายกับคนที่นำวิชากลับมาให้หรอกตอนที่246หักหน้า โครม เครัง อย่างกับมีแมวเข้าไปกระโดดทำลายข้าวของในตัวสำนัก เพราะหลังจากหวังจิ้งเอาตำราเข้าไป เสียงเอะอะโวยวายก็ดังไปทั่วสำนัก พวกท่านไม่ทันไรร่างของชายคนหนึ่งก็พุ่งวาบเข้ามาหาต้าชิงกับต้าเฉิน มันแทบจะก้มลงคารวะทั้งสองทันทีที่มาถึง พวกท่านนำตำรากลับมาจริงๆหรือ ชายคนนั้นว่าพลางคุกเข่าลงกับพื้น มันดีใจอย่างมากและตื้นตันอย่างมากจริงๆ ใช่ ต้าชิงพูดจบร่างของชายตรงหน้าก็พุ่งวาบเข้ามาหาต้าชิง มันกุมมือต้าชิงเอาไว้แน่นด้วยสีหน้าสุดแสนจะตื้นตัน ขอบพระคุณขอรับขอบพระคุณท่านมากเท่านี้ข้าก็สามารถกราบไหว้ท่านบรรพบุรุษได้โดยไม่รู้สึกผิดแล้ว ชายตรงหน้าร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายฟ้าดิน พวกต้าชิงนั้นไม่ทราบหรอกว่าการเป็นเจ้าสำนักของสำนักที่เคยยิ่งใหญ่นั้นยากลำบากแค่ไหน แถมพวกมันไม่ได้มีกิจการเป็นของตัวเองอย่างกลุ่มนักล่าอสูรด้วย ทำให้พวกมันแทบจะหมดตัวอยู่รอมร่อแล้ว การได้จำราเทพประสานกลับมานั้นช่างเหมือนสวรรค์ทรงเมตตาจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่นำตำรากลับมาให้จะเป็นคนของอาณาจักร ถ้าทางการร่วมอาณาจักรอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ก็เป็นได้ เจ้าสำนักเทพจุติว่าพลางยิ้มอย่างพึงพอใจ การโดนยึดอาณาจักรนั้นสร้างผลกระทบไปทั่ว แต่อู่หมิงก็ไม่ใช่ผู้นำที่แย่ขนาดนั้น มันไม่ได้กดขี่คนเก่าของอาณาจักร และพยายามรักษารูปแบบเมืองตั้งแต่เริ่มเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่นับแต่นี้ไปจะไม่มีกีดกั้นเขตแดนอีกแล้ว แม้แต่พื้นที่ของอาณาจักรชูเองก็ยังสามารถเดินทางเข้าออกได้ราวกับเป็นอาณาจักรเดียวกัน ท่านเจ้าสำนักข้ามีเรื่องอยากตะถามท่าน ต้าชิงพูดด้วยท่าทีลำบากใจ เพราะยังมีเรื่องหนึ่งที่มันต้องบอกออกไปให้ชัดเจน มีอะไรหรือท่านผู้มีพระคุณ เจ้าสำนักเทพจุติถามพลางยิ้มอย่างอ่อนโยน ตัวมันในเวลานี้นั้นต่อให้ใช้มีดแทงต่อหน้าก็คงยังสามารถยิ้มได้กระมัง ข้ากับน้องชายได้ตำรานี้มาโดยบังเอิญ จึงไม่ทราบว่าสำนักของท่านยังคงอยู่ พวกเราเลยฝึกฝนวิชาในตำราไปด้วยความไม่รู้ ต้าชิงกำลังจะถามว่าเจ้าสำนักต้องการให้มันทำลายวิชาหรือไม่ แม้จะไม่ส่งผลต่อระดับพลังที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่พวกมันก็คงไม่สามารถเพิ่มระดับไปยังระดับเทียนเซียนขั้นที่10ได้อย่างรวดเร็วแน่ๆ เรื่องนั้นพวกท่านไม่ต้องคิดมาก ตำราเล่มนี้พวกเราทำสูญหายไปเอง นับว่าพวกมันมีวาสนาต่อพวกท่านเถอะ แต่ขอเพียงพวกท่านไม่เอาไปถ่ายทอดให้ใครอีกก็พอแล้ว เจ้าสำนักยังคงยิ้มทำให้ต้าชิงและต้าเฉินโล่งใจไม่น้อย มาเถอะขอรับข้าจะพาท่านไปเลี้ยงฉลองเพื่อเป็นการตอบแทน เจ้าสำนักว่าพลางยิ้มกว้าง แม้เงินในสำนักจะเหลือไม่มากแต่เรื่องดีเรื่องดีเช่นนี้จะไม่ฉลองได้อย่างไร เจ้าสำนักจัดการให้คนใช้จัดเตรียมอาหารที่ดีที่สุดและสุรารสเลิศออกมา ปังปังปังยังไม่ทันเตรียมอาหารเสร็จที่หน้าประตูสำนักก็มีเสียงเคาะประตูดังกึกก้องไปทั่วสำนัก ทำให้เห็นได้ว่าคนที่ลงมือทุบประตูใช้แรงมากแค่ไหน พวกมันมาอีกแล้ว เจ้าสำนักว่าพลางกัดฟันแน่น พวกมันคือใครหรือขอรับ ต้าชิงถามด้วยความสงสัย ท่านเจ้าสำนักที่อารมณ์ดีสุดๆจนถึงเมื่อครู่ถึงกับหน้างอได้คนที่มาคงไม่ใช่ข่าวดีแน่ๆพวกมันเป็นคนของสำนักดาบอัคคี ตั้งแต่รวมอาณาจักรพวกมันก็มาระรานพวกเราอยู่บ่อยครั้งทีเดียว เจ้าสำนักว่าพลางถอนหายใจออกมา ดาบอัคคีนั่นเป็นสำนักในอาณาจักรอูไม่ใช่หรือ ทำไมถึงมาระรานพวกท่านได้ ต้าเฉินขมวดคิ้วอย่างประหลาดใจ พวกมันเป็นสำนักใหญ่ที่อยู่ติดชายแดนระหว่างอาณาจักรอูและอาณาจักรซุย แต่เพราะสงครามก่อนหน้านี้เมืองที่พวกมันตั้งสำนักคงโดนทำลายไปแล้วกระมัง พวกมันต้องการสำนักของเราเพราะเห็นว่าพวกเราไม่มีกำลังคนแล้ว เจ้าสำนักถอนหายใจพลางเดินออกไปที่ประตู เพราะหากมันไม่เปิดพวกมันก็จะฟังเข้ามาอยู่ดี พวกเจ้าต้องการอะไรข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ยกสำนักนี้ให้พวกเจ้า เจ้าสำนักเทพจุติพูดด้วยท่าทีแข็งกร้าว ทำเอาภาพชายใจดีเมื่อครู่บินหายไปทันที ฮ่าฮ่าสำนักกระจอกแบบพวกเจ้ายึดครองสถานที่ดีๆแบบนี้เอาไว้มันน่าเสียดาย ชายหนุ่มที่ยืนอยู่แถวหน้าสุดพูดพลางยิ้มกว้าง สำนักดาบอัคคีนั้นได้ชื่อว่าสามารถควบคุมไฟได้ไม่แพ้คนของอาณาจักรฮุยเก่าเลย หวา โชคชะตาเล่นตลกจริงๆ ต้าเฉินว่าพลางมองชายที่เข้ามาหาเรื่องชายคนนั้นเป็นคนที่ต้าชิงคงไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิตแน่ๆ เพราะมันคือคนที่แย่งเอาผู้หญิงที่ต้าชิงเคยหลงรักไปต่อหน้าต่อตานั่นเอง มันคือนายน้อยแห่งสำนักดาบอัคคี เจอเต๋อนั่นเอง เรื่องมันผ่านไปแล้วข้าไม่สนใจหรอก ต้าชิงกัดฟันพูดพลางกอดอกแน่น มันจะไม่สนใจได้อย่างไรในเมื่อก่อนหน้านี้มันรักหญิงสาวคนนั้นจนหมดใจ แต่เจอเต๋อกลับเข้ามาและใช้อำนาจและความร่ำรวยดึงหญิงสาวที่มันรักไป ข้าชอบสำนักของพวกเจ้ามากถือว่าเป็นเกียรติของพวกเจ้านะที่สำนักของพวกเจ้าจะได้เป็นสำนักดาบอัคคี เสียงหวานของหญิงสาวนางหนึ่งดังขึ้น พร้อมร่างของหญิงสาวที่ต้าชิงเคยเรียกว่าหยอดรักที่ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าสำนักเทพจุติ ซิ่วอิง ต้าชิงคราวนี้แทบจะเก็บอาการไม่อยู่ หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างกายเจอเต๋อนั้นคือซิ่วอิง หญิงสาวที่มันเคยหลงรักและเป็นคนที่สร้างบาดแผลลึกในใจต้าชิงนั่นเอง มันไม่ได้โกรธเจอเต๋อเท่าไหร่แต่คนที่มันโกรธจริงๆคือซิ่วอิงนั่นเอง แม้เจอเต๋อจะพยายามจีบนางแต่หากนางมั่นคงในรักและคำสัญญาที่ให้กันไว้ สิ่งที่เจอเพื่อทำก็คงไร้ความหมาย แต่นางกลับสนใจเงินทองและฐานะมากกว่าความรักที่นางมีให้กับต้าชิง สุดท้ายนางก็ทิ้งต้าชิงไปอยู่กับนายน้อยแห่งสำนักดาบอัคคี แถมยังทิ้งคำพูดทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่า นางต้องเลือกคนที่ดีกว่าใช่หรือไม่ เรื่องนี้ท่านจัดการเองแล้วกัน ต้าเฉินว่าพลางถอนออก มายืนอยู่ข้างๆหวังจิ้งและหวังลี่ ก่อนที่มันจะโดนหวังลี่ซักถามเป็นการใหญ่ว่าต้าชิงมีความสัมพันธ์อะไรกับซิ่วอิง ทำให้หวังลี่งอได้ฟังเช่นกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนทั้งสอง ท่านเจ้าสำนัก ต้าชิงเดินไปหาเจ้าสำนักพลางยืนตระหง่านต่อหน้าคนของสำนักดาบอัคคี ท่านผู้มีพระคุณท่านไม่จำเป็นต้องเข้ามาเดือดร้อนกับปัญหาของพวกเราเลยขอรับ เจ้าสำนักว่าพลางพยายามกันต้าชิงออกไป จะให้ปัญหาของมันไปรบกวนผู้มีพระคุณได้อย่างไร ต้าชิง เจอเต๋อเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจไม่นึกเลยว่ามันจะได้เจอคนรู้จักที่นี่ แถมยังเป็นคนที่มันแย่งคนรักมาอีกต่างหาก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจอเต๋อซิ่วอิง ต้าชิงว่าพลางยิ้มออกมาอย่างสุดฝืน สิ่งที่มันจำทำคือการขัดขวางความต้องการของพวกมันทั้งสองนั่นเอง เจ้ามาทำอะไรที่นี่แล้วชุดนั่นมันอะไร เจอเต๋อถามพลางมองชุดของกลุ่มนักล่าอสูรนิ่ง แม้กลุ่มนักล่าอสูรจะไม่ค่อยมียอดฝีมือแต่กลุ่มนักล่าอสูรก็มีเส้นสายกับวังหลวง ทำให้คนทั่วไปต้องเกรงใจเครื่องแบบของกลุ่มนักล่าอสูรอยู่หลายส่วน ตอนนี้ข้าเป็นคนของกลุ่มนักล่าอสูร ข้าก็เลยต้องสวมเครื่องแบบของกลุ่มนักล่าอสูรยังไงล่ะ ต้าชิงยิ้มพลางยืดอกขึ้นเล็กน้อย ยามนี้มันไม่ใช่เจ้ากระจอกต้าชิงที่อยู่เพียงขั้นแรกเริ่มอีกต่อไปแล้ว เมื่อเทียบกับสำนักดาบอัคคีกลุ่มนักล่าอสูรนั้นมีอำนาจมากกว่าหลายเท่า เพียงสั่งคำเดียวสำนักดาบอัคคีก็จะโดนสำนักอื่นๆตัดขาดทันที เพราะนอกจากเส้นสายของกลุ่มนักล่าอสูรแล้ว พวกมันยังคุมสายการผลิตยาของอาณาจักรอูเอาไว้อีกต่างหาก ไม่มีสำนักไหนยอมขัดใจกลุ่มนักล่าอสูรเพื่อสำนักที่เพิ่งโดนทำลายอย่างดาบอัคคีหรอก อะไรกันเจ้าคิดจะใช้อำนาจมาข่มพวกเรางั้นหรือ เจ้าเป็นอะไรในกลุ่มนักล่าอสูรกัน เด็กเช็ดรองเท้าหรือ ซิ่วอิงแผดเสียงออกมาด้วยความไม่พอใจ เมื่อเห็นคนที่นางทิ้งมาทำท่าจะต่อต้านนาง ตำแหน่งงอของข้าจะเป็นอะไรมันซ้ำใครงั้นหรือ ต้าชิงพูดพลางมองหญิงสาวตรงหน้านิ่ง มันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่มุมมองที่มันมีต่อซิวอิงเปลี่ยนไป อาจจะเพราะมันได้เห็นสาวงามโล่มเมืองมาหลายต่อหลายคนแล้วกระมัง ยิ่งเมยอหลินที่มันแทบจะเห็นเป็นประจำแล้วหากเอามาเทียบกับซิ่วอิงยามนี้คงราวกับเอาดอกไม้มาวาง ข้างๆก้อนหินไม่มีผิดนางในฝันของมันยามนี้ช่างดูแสนธรรมดาเหลือเกิน แล้วไงเจ้าจะขัดขวางพวกเรางั้นหรือ เจอเต๋อถามพลางแสดงท่าที่ไม่พอใจออกมา ถูกต้องข้าอยากจะให้สำนักเทพจุติเป็นพันธมิตรกับกลุ่มนักล่าอสูรของพวกเราและข้าก็คงปล่อยพันธมิตรให้โดนพวกเจ้ารุกรานไม่ได้ ต้าชิงพูดออกมาอย่างหนักแน่น เพราะตำแหน่งรองอาวุโสของมันนั้นสามารถกระทำเรื่องแบบนี้ได้ ขอเพียงขอความร่วมมือจากเมยอหลินสักหน่อย ต้าชิงเชื่อว่านางจะเข้าใจเหตุผลของมัน เจ้า ซิ่วอิงกัดฟันพลางชี้มาทางต้าชิง ยามนั้นที่ด้านข้างต้าชิงกลับปรากฏร่างของหวังจิ้งเดินออกมาพลางจับแขนของต้าชิงเอาไว้ราวกับเป็นคนรักกัน พี่ต้าชิงท่านไม่จำเป็นต้องไปสนใจนางหรอก หวังจิ้งที่ได้ยินเรื่องของต้าชิงจากต้าเฉินมาเห็นท่าทีของซิ่วอิงเหมือนยังคิดว่าต้าชิงเป็นลูกไก่ในกำมือของนางอยู่ หวังจิ้งเลยช่วยต้าชิงเล็กน้อย ถึงอย่างไรนางก็มั่นใจว่านางนั้นงดงามกว่าซิวอิงแน่นอน แต่เจอเต๋อยังแอบมองพวกนางตลอดเวลาเข้ามาหาเรื่องเลย การกระทำและคำพูดธรรมดาเมื่อครู่ทำเอาซิ่วอิงไม่ทราบจะพูดอะไรออกมา เหมือนนางจะได้ทราบแล้วว่านางไม่ใช่คนที่จะจูงจมูกข้าชิงได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ท่านรองงงๆยังไม่ทันจะได้พูดคุยกันจบ เสียงตะโกนก็ดังมาจากด้านหลังของสำนักดาบอัคคี ท่านรองมีข่าวด่วนขอรับ ลูกน้องของพวกต้าชิงที่ตอนแรกไม่ได้ตามพวกมันมารีบขึ้นเขามาพร้อมกับสาวใช้ของหวังจิ้ง พวกมันมีท่าที่รีบร้อยมากทีเดียว ท่านรองอาวุโสมีจดหมายมาจากท่านหัวหน้าขอรับ แม้จะไม่ได้พูดต่อหน้าเจอเต๋อแต่คำเรียกรองอาวุโสนั้นก็ราวกับค้อนกระแทกเข้ากลางหน้าผากของเจอเต๋อไม่มีผิด หากต้าชิงเป็นสมาชิกธรรมดามันยังพอจะใช้อำนาจของสำนักดาบอัคคีกดดันอีกฝ่ายได้บ้าง แต่มันมีตำแหน่งงอเป็นรองอาวุโสเลยงั้นหรือ คนอย่างเจ้ากระจอกต้าชิงเนี่ยนะ มีอะไร ต้าเฉินที่ยืนดูอยู่ข้างหลังรีบเข้ามาทันทีเพราะเห็นท่าที่แตกตื่นของลูกน้องตนเอง ท่าทางเรื่องเล่นสนุกคราวนี้จะต้องปล่อยเอาไว้ก่อนแล้ว นายน้อยขอรับนายน้อยกลับมาแล้ว ได้ยินเช่นนั้น เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับจิ๋วอิงกับเจอเต๋อก็มาลายหายไปทันที นายน้อย ต้าชิงอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะแสดงท่าทีดีใจออกมา แม้จะทราบข่าวจากเมยอเหลียนแล้วว่าไป๋จูเหวินยังไม่ตาย แต่พวกมันก็ยังอดกังวลไม่ได้เธอได้ทราบข่าวว่าไป๋จูเหวินยังมีชีวิต แถมยังกลับมาที่กลุ่มนักล่าอสูรแล้วทำเอาทั้งต้าชิงต้าเฉินดีใจกันแทบบ้า ท่านเจ้าสำนักข้ามีเรื่องด่วนต้องไปก่อนเสียดายที่ไม่ได้อยู่ร่วมงานฉลองกับท่าน ต้าชิงว่าพลางมองไปทางหวังจิ้งนิดหน่อย มันก็ออกเสียดายนิดหน่อยที่จะต้องจากนางไป แต่มันอยากจะเห็นนายน้อยด้วยตาตนเองมากกว่า ไม่เป็นไรข้าเข้าใจ เจ้าสำนักเทพจุติว่าพลางกุมมือของต้าชิงด้วยความซาบซึ้ง นอกจากจะนำตำรามาคืนแล้วมันยังไล่ศัตรูให้อีก ยามนี้เจอเต๋อกับคนของมันเพ่นหายไปแล้ว หลังจากนี้พวกมันคงไม่มารบกวนอีก ถ้าเช่นนั้นขาขอลา ต้าชิงและลูกน้องออกเดินทางทันที โดยไม่สนว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน แต่คนที่ใจหายที่สุดกลับเป็นหวังจิ้งที่มองแผ่นหลังของต้าชิงจนลับตา ไม่ต้องห่วงหรอกพี่หญิงข้าเชื่อว่าท่านยังไม่หมดวาสนาหรอก หวังลี่ยิ้มพลางมองหวังจิ้งด้วยท่าทีทะเลน ต้องขอบคุณท่านต้าชิงจริงๆที่ช่วยสำนักของเราเอาไว้ หวังจิ้งหวังลี่พวกเจ้าฝึกฝนวิชาเทพประสานซักคู่แฝดอย่างเจ้าต้องสามารถฝึกได้อย่างรวดเร็วเป็นแน่ เมื่อพวกเจ้าฝึกสำเร็จจอแล้วข้าอยากให้พวกเจ้านอของสิ่งนี้ไปตอบแทนท่านผู้มีพระคุณ เจ้าสำนักว่าพลางนำตำราเล่มหนึ่งออกมา มันคือตำราวิชาร่วมผสานซึ่งเป็นวิชาสุดยอดของสำนักเทพจุติ เพียงแต่คนที่จะฝึกวิชาดังกล่าวจำเป็นต้องฝึกวิชาเทพประสานมาแล้วเท่านั้นทำให้สำนักเทพจุติที่ไม่มีวิชาเทพประสานนั้นตกต่ำลงเรื่อยๆอย่างที่เห็น เจ้าค่ะ หวังจิ้งรับตำราด้วยใบหน้าแดงระเรื่ออ วิชาร่วมผสานมีพื้นฐานเดียวกับวิชาเทพประสาน เพียงแต่วิชานี้ต้องฝึกระหว่างชายหญิงเท่านั้นเพื่อใช้สมดุลระหว่างหยินและหยางในการเพิ่มพูนการฝึกฝน ว่ากันว่าในสมัยก่อนผู้ที่ฝึกวิชาร่วมผสานสำเร็จจอได้ก้าวถึงระดับเจ้าสันเลยทีเดียว